Hello. เราวันนี้นะคะจะมาเล่นเกม Protein for Muscle นะคะ เป็นเกมที่แบบ ให้เราหาโปรตีนอ่ะให้ครบยี่สิบ ให้ครบยี่สิบ ขวด ขวดหรือกล่องอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน ก็จะลองเข้าไปเล่นดู ลดราคาด้วยนะคะ เกมนี้ลดราคาก็เลยหยิบ มาเล่น เพราะว่าน้องลดราคาอยู่ เราจะไปดูที่ how to play อ๋อ นี่ไงขึ้นแล้ว โอเคนะ run left shift มีให้ run ด้วยเหรอ มีให้วิ่ง จะวิ่งอะไร จะให้เราวิ่งอะไร โหมด easy โห คนไทย สิบเก้าวิทำได้ยังไง อะไรคือสิบเก้าวิ มา let's go เริ่มเลยนะคะ มาลองเล่นกันดู เกมอะไรก็ไม่รู้ อ่ะ กด play ไป อ่า มีให้เลือก easy กับ hard ด้วย เราก็ต้องเอา easy ค่ะ เราจะเอา hard ทำไม ทำไมบรรยากาศมันดูไม่ใช่เกมน่ารักเลยอ่ะ อุ้ย เขาให้เราทำอะไรอ่ะ เปิด เปิดไฟได้ปะ แป๊บนึงนะ มีให้เปิดไฟปะ เดี๋ยวก่อนนะ อะไร โอ้ย เปิดไฟ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือเปิดปิดไฟ อ๋อ เรียนรู้ก่อนอ่ะ อ๋อ กด F นั่ง กด F นั่ง อะไรอีกอะ กดอันนี้กดเดินเหรอ กด E กด Q กดอะไร Z X ไม่ได้แล้ว กดได้แค่นี้เหรอ กด R อุ้ย อ้าว อ้าว กด R คืออีหยังอะ เดี๋ยวก่อน เปิดไฟ โอ้ย เปิดไฟคลิกขวา คลิกขวาลืม โอ้โห ข้างนอกเขามีอะไร เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไร อะไร เดี๋ยวก่อน โดนสอยเหรอ แล้วที่ฉันโดนสอยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอ่ะ โอ๊ย กด control ก็ได้นี่ ไม่จำเป็นต้องกด F ป่ะ กด control ก็ได้นี่ เขาให้เราหาโปรตีนเหรอ เปิดไฟสิ หุย ทำไมบรรยากาศเกม อะไรอ่ะ โอ้นี่ไงโปรตีน เราเราได้โปรตีนสามอันแล้ว เรานั่งทั้งเกมเลยได้ไหมอะ ให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ใช่โปรตีนปะ ไม่ใช่อะ ให้ทำอะไรเนี่ย ให้หาโปรตีน อุ้ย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  อ่า ได้สี่แล้วค่ะทุกคน ได้สี่แล้วจ้า นั่งเล่นคอมแทนได้ไหมล่ะ ทำไมฝนมันตกแรงจังวะ เอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรไปสู้กับนักกล้าม กล้ามใหญ่ อุ้ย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 นี่ เป็นไง มาเด้ สแลป น่ากลัว เอ้า แล้วถ้าเราเจอเราจะวิ่งหนียังไงอะ ถ้าเราเจอเราจะวิ่งหนี อุ้ยเวท เวท อุ้ยอุ้ยโปรตีน โปรตีน ถ้าเราเจอเราจะวิ่งหนียังไงอะทุกคน แล้วก็แค่วิ่งเหรอ เก็บ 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 โอเค เดี๋ยวก่อน ไปทางไหนละเนี่ย โอ้โห ตายแล้วจ้า อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยอุ้ยเห็นไฟมันอยู่ตรงนั้นไหมทุกคน อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ติดอะไร เก็บสิ เก็บ เออ ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งสิบเอ็ดแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอันนี้คือที่ไหนอะอุ้ย โอ้ยน่ากลัวตัง บรรยากาศเกมอะกลัวโดนสอยตูดสุดๆอะเฮ้ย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  เฮ้ยเขาวนเวียนอยู่แถวนี้อะเขาไม่ไปไหนเลยอะ เขาสิงสถิตอยู่แถวนี้อะเราจะไปสู้ เราจะเอาอะไรไปสู้เขาว่า เราจะไปสู้เขาว่าเดี๋ยวก่อน เราจะเอาอะไรไปสู้เขาล่ะคะ อุ้ยอะไรเสียงอะไร กลับมากลับมาอุ้ยจะเห็นเราไหม <laughs> อุ้ย เป็นผีก็อยู่ส่วนผี ผีนักกล้าม ไปดีกว่าไปดีกว่า กับมุมมองมันน่าจะต่ำสักหน่อยเพราะว่า เพราะว่าเราต้องแอบนะคะ ได้ยินเสียงนะคะทุกคนอยู่แถวนี้ นี่ไง นี่จ้า อืมทำไมจะขนาดนั้นอ่ะ ไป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  อันนี้คือเรามาทางนี้แล้วไม่ใช่หรอ เรามาแล้วไม่ใช่หรอทางนี้ ใช่ เอ้ยแต่ว่าทางนู้นเรายังไม่ได้ไป ทางนี้ก็ตัน เผื่อทางนี้มีนะ โอ้ยนี่ไงนี่ไงจริงด้วย เก็บหน่อยค่ะ ห้องน้ำหืม อุ้ย อุ้ยอะไรอะมามามา <laughs> หนูขอโทษ กล้ามถึงกล้ามจะใหญ่แต่ไม่สามารถมัดใจหนูได้นะคะ แล้วก่อนนะคะ ขอโทษจ้า เราไม่ได้กล้ามใหญ่เลย อยากได้เราไปทำอะไรกัน มีไหมอ่ะอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่า ได้อีกหนึ่ง มีอีกหนึ่ง มีอีกหนึ่งค่ะ มีอีกหนึ่งค่ะทุกคน อ่า สิบห้าแล้ว ตรงนี้จะมีไหมอ่ะ สิบหก อุ้ย ทำไมรู้สึกว่าเสียงมันจะใกล้เข้ามา อุ้ยติดอะไร อุ้ยอุ้ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด โอ้ยจะครบแล้วเว้ย เอาสิ ฉันจะครบแล้วอะ อยู่นี่หรอ อุ้ย เดี๋ยวก่อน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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าย
Hello. Ha ha ha.
น่ากลัว
You lose.
อะไรกันนะ อะไรเนี่ย ถามจริง ถามจริง อุ้ยเขาเห็นนะ เขาเห็นนะเฮ้ยแอบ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  เออ เออ แอบ อุ้ย ทำอะไรอ่ะ ซ้อมคนเหรอ ย้ายย้ายย้าย โอ้ my gosh ไปไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย เดินมาทางนี้ว้ายมันเดินจะเดินมาทางนี้ จะเดินมาทางนี้จ้า อ่า ฉันเก็บ ฉันเก็บอีกหนึ่ง อ่า สู้เหรอ มันมีสองตัวนะ นักกล้ามสองตัวเดี๋ยวแก เดี๋ยวแก๊ง มันวิ่งหนีได้เหรอ เราลองวิ่งหนีไหม รู้สึกว่าอาจจะต้องวิ่งหนีหรือเปล่า โปรตีน โปรตีนหมดแล้วเหรอ โอ้นี่ไงโปรตีน มีอีกเป้าจ้า รู้สึกว่าเราวิ่งหนีก็ได้นะ เอาจริงอะ ในนี้มีปะ ไม่มี ไม่มี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ซื้อจนได้
Hello. Ha ha ha.
<laughs> จะได้ไหม ฉันจะผ่านไหม โดน โดนพี่โตไปแล้วจ้า โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ฮะ น่ากลัว เป็นเกมที่แบบ เกม what the fuck อะ เกมอะไร <laughs> เราจะไม่วิ่ง เราจะใช้พลัง เราจะใช้พลังของเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เห็นไฟนะเว้ย เฮ้ย เจอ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 
Hello. Ha ha. You lose.
จ้า เบื่อหน้าแล้วนะ เบื่อหน้า ฉันเบื่อหน้าแกแล้วฉันจะวิ่งทั้งเกมแล้วฉันจะไม่ไหวแล้วนะฉันไม่ไหวแล้วนะฉันไม่ไหว จะวิ่ง เฮ้ย นั่งก่อนก็ได้ มาห้องเดิมอีกแล้ว ไปห้องใหม่ได้ไหม สัมผัสใหม่ที่แท้ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงแกจ้ะ โอ้ย อยู่นู่น อยู่นู่น มานี่หรือเปล่าเนี่ย ใดๆคือลำไยละเด้อ เขาเล่นได้ไงวะ สิบเก้าวิเก็บ หืม อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ มันจะมีโปรตีนอยู่แถวนี้แล้ว ว้าย มีคนจ้า แต่ไม่มีโปรตีนจ้า ไปก่อน ไปที่อื่นก็ได้ ไปที่อื่นก็ได้ แต่รู้สึกว่า ใกล้ๆ ใกล้เข้ามา อุ้ยอุ้ยแสงแสงแสง แสงไฟ ฉันเห็นแสงไฟแก ฉันได้แล้ว ฉันจะไป โอ้ย หมดแล้วเหรอ อะไรโปรตีน อะไรกัน อะไรกันพี่โต เดี๋ยวมาหาหนูเหอะ หนูขอร้อง หนูไม่ใช่ หนูไม่ใช่ป้าใจ หนูเป็นชะนี เดี๋ยวมาอยู่กับหนูเลย หนูเป็นชะนีค่ะ ชะนีกินไม่อร่อยหรอก ชะนีกินไม่อร่อยหรอกนะคะ ไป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 หมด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  พี่โตหนูบอกอยู่ว่าชะนีอ่ะกินไม่อร่อยหรอกนะ หนูจะไปตรงโน้นเข้าใจปะ จ้ามาจ้ามาจ้ามาจ้าได้ได้ได้วิ่งกันวิ่งกันยาวๆไปวิ่งกันยาวๆไปอ่ะวิ่งกันยาวๆไปกูเหนื่อยเดี๋ยวกูเหนื่อย <laughs> กูไม่เหนื่อยได้เหรอ
Ha ha ha. You lose.
จะผ่านไหมเนี่ย โอ้ย มีเหนื่อยด้วย โอเค รับรู้ไว้ ก็แค่รับรู้ไว้ว่าเรามีเหนื่อยแค่นั้น ก็รับรู้ อันนี้สามอันละ เดี๋ยวก่อนสามอันละสามเราจะรับไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ้า เจ้าตือเจ้าพี่ตรู เรานั่งย่อๆทั้งเกมเลยได้ไหม สี่แล้วสี่สี่สี่ ตัวอีหยังนี่ มาจับข้าทำพรือ มันมีห้องนี้มันมีแค่อันเดียวใช่ปะ มันไม่น่าจะมีแล้วนะ เอาไปดูก่อน ตะดึงตะดึงตะดึง อันนี้มีอีกหนึ่งอะ เป็นห้าแล้วจ้ะ อันนี้ห้องเดิม อันนี้ห้องเดิม ห้าแล้วห้าแล้ว ถ้าเราวิ่งอ่ะ เขาจะได้ยินเสียงเราไวมาก ห้า โอ้ย เก็บสิ ห้าแล้วหก อ่ะ ห้าแล้วหก หก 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 หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า อ่า เก้าแล้ว เก้าแล้ว สบาย easy เพราะว่าเราเล่นหมด easy เราจะไปทางนี้บ้างนะ ฉันนั่งย่อๆทั้งเกมเลย ใครจะทำไม มี โอ้ มีโปรตีน ใครเขาบอกวางโปรตีนในนี้ สิบละ ขาดอีกสิบทุกคน ขาดอีกสิบ เราก็จะได้ เราจะเป็นไทยแล้ว เราจะไม่ เราจะรักษาของเราไว้ได้นะ สิบเอ็ด อ่ะ สิบเอ็ด ต้องมีสักอันหนึ่งแล้วล่ะ อ่ะ อ่ะ อุ้ย สองสิบสามสิบสี่ เออ สิบห้า สิบหก หืม ง่ายๆเลยอย่างเงี้ย ห้าสิบหก อ่ะ หมดยัง ง่ายเลยอย่างเงี้ย บอกเลย easy อืม ไม่ easy แล้วมั้ง มาทางนี้ปะ อ้าว สวัสดีครับ <laughs> ขาดอีกสี่อันฉันจะชนะแก ฉันพูดแค่นี้เลย ไปจ้า เมื่อกี้มันนางเดินมาจากทางนี้นะเว้ย อะไร อะไร อุ้ย ไปเก็บห้องนู้นก็ได้นี่ เดี๋ยวจะไม่ เราจะไปเปิดศักราชใหม่ ก็แค่ ก็แค่อีกสี่อันค่ะ หนูขาดอีกสี่อันค่ะ แล้วหนูก็จะชนะค่ะ หนูเป็นชะนีค่ะ ว้าว มันจะหันหน้ามาทางนี้เลย ถอยก่อน ถอยยาว ถอยยาว แยะแยะเย็บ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  เดี๋ยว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  easy ไว้ ขออีกสี่อันได้ไหม อีกแค่สี่อันนะคะ อุ้ยอุ้ยมามา มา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  มามามา อุ้ยบังไม่ได้แก บังไม่ได้ บังไม่ได้ คิดว่าจะเจอว่าตรงนี้ <laughs> เนียนแล้วนะ นี่เนียนนะ เอาสิ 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 โอ๊ย
Hello. Ha ha ha.
ฉันเบื่อแน่แกแล้วนะ
You lose.
อะไร เอา เลเซอร์อยู่ตรงหัวนมเหรอ เลเซอร์คืออยู่ตรงหัวนมเหรอ <laughs> เอาไว้ส่องหาใครล่ะ เลเซอร์อยู่ตรงหัวนมอะเฟี้ยวปะล่ะ <laughs> ไม่เฟี้ยวทำไม่ได้จริงๆอ่ะคนนี้ ไม่เฟี้ยวทำไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคนเก๋จริงๆคนเก๋อะทำได้ โอ้ยเนี่ยเราต้องไปที่เมื่อกี้ของเยอะ เราต้องฟังเสียงดีๆทุกคน แล้วเราจะรอด รอดจากการเป็น มุมภาพอาจจะต่ำสักหน่อยเพราะว่าไม่อยากวิ่งนะคะ ไม่อยากยืนด้วย หลบยาก หลบ หลบยากจริงๆ เขา เขารู้ทุกทิศทุกทาง ทางไหน เขา เขารู้หมดเลย เรา เราไม่ได้ค่ะ นี่ทางนี้ใช่ไหมที่เราไปแล้วเราเจอโปรตีนเยอะๆ ต้องไปทางนี้ ก็แค่ ก็แค่ อันนี้ก็ยืนหน่อยแล้วกันนะ นี่เป็นไง เจออาไป สิบอันละ อืม สบาย บอกเลย ขาดอีกแค่สี่อันตอนนั้นก็จะปิดไม่ได้นะ งงมาก แต่แบบเขาจะไม่ค่อยมาโซนห้องน้ำนะ เหมือนแบบกลัวหรือเปล่า กลัวสบู่ตก ไปจ้า อ่า ตึ๊ก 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 โอเค โอ้ นี่เยอะ อ่า โอ้ ทำไมฟ้ามันร้องขนาดนั้นล่ะ อีกสี่อันน่ะ ฉันคือเป็นทายแล้ว ฉันพูดแค่นี้ อ๋อ ตรงไปทางนู้นก็ได้ เอ้ย อ๋อ ที่ยก ที่ยกน้ำหนัก ที่ยกน้ำหนัก เฮ้ย เดี๋ยวเราจะกลับทางเดิมดี ทางนี้มันยากนะ เฮ้ย ไปทางนี้ก็ได้ ไปทางเดิมเลย เอาสิ เอาสิ ใครจะทำไม ประตูนี้เข้าได้หรอ อุ้ย เข้าหน่อยแล้วกันนะ อ๋อ ที่เดิม ที่เดิม ได้ยินเสียงค่ะทุกคน ได้ยินเสียง อุ๊ยอุ๊ยอือหือ เรเซอร์ เรเซอร์กระชากใจ ตายแล้ว อะไรกันเนี่ย คือขอโทษค่ะ หนูเป็นชะนี หนูกินไม่อร่อยหรอก ไม่ต้องมายุ่งได้ไหม เข้าใจไหมคำว่าชะนีอะคะ มีอะไรให้กิน ไม่ใช่ป้าจายนะ ไม่หรอ เข้าใจป่ะ เห็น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  เห็นข้างหน้า เห็นข้างหน้า นี่เราเล่นไปสองนาทีแล้วนะ เขาเล่นกันได้ยังไงว่าสิบเก้าวิคือวิ่งเหรอ จำเอาเหรอ easy แล้วเนี่ย นี่ easy แล้วทุกคน เล่นยากมาก ใครๆก็ ไหนยืนไป ถ้าวิ่งออกมาแน่ วิ่งอะแบบ แน่นอน บุกมาเลย บุกตะลุยฝ่าดง มา อ่ะ อุ๊ย เสร็จแล้วนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะ บอกให้ไปเราไปทางออกเหรอ วี <laughs> นาทีทอง โอ้ย <laughs> เล่นจบแล้วเว้ย เล่นจบแล้วเว้ย <sighs> ขอบคุณ ขอบคุณคุณ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ทำ ที่ ที่คลอดหนูออกมาให้หนูเป็นคนฉลาด หนูขอบคุณแค่นี้เลย <laughs> หนูขอบคุณจริงๆที่ทำออกมาให้หนูเป็นคนฉลาด หนูรู้สึกแบบภูมิใจที่เล่นจบนะคะ คือดูดูก้น ดูดูก้น ก้น ก้น ก้นสิ ดูก้นนะคะ ดูกล้าม โอ้โห สุดยอดไปเลย สุดยอดมากค่ะ ไม่รู้จะ Big Ass ไง Big Ass ไม่ใช่ <laughs> วง Big Ass ไม่ใช่ เอ่อ Ass เอ่อ มันคือ Big Ass นะคะ ฉันจะสกอร์ เฮ้ย สี่นาทีทำได้ไงวะ โอ้ย อุ้ย มีคนไทยเล่นได้นะ โอ้ย ก็จบแล้วนะคะสำหรับเกมนี้ ก็ลองหาซื้อมาเล่นกันได้ มันเป็นเกมที่สร้างความลำบากใจให้กับเรามากพอสมควรอยู่เหมือนกัน แล้วก็คลายเครียดได้ดีด้วยนะคะ ราคาเกมไม่แรงมากค่ะ สี่สิบห้า บาท เรามาซื้อกันดูใน Steam นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ อยากให้อยากให้ request เกมอะไรเล่นอะไรก็บอกกันได้นะคะ พูดคุยกันได้ บอกกันได้ เวลาเรา เวลาเราไลฟ์นะคะ ก็เวลาเรา stream ก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมาดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย